สวัสดีค่ะ มาดู ผลเชอรี่กันค่ะทุกคนวันนั้นหาเก็บกันแบบ ไม่มีสักลูกเลยหา กันจน แล้ว ช่วงที่หานั่นคือเขากำลังมีดอกทุกคน ให้ผลเร็วมากเลยนี่3 วันเองนี่ ผลใหญ่มากเลยทุกคน ทันกินเลยอะ เชอรี่ค่ะ เต็มต้นเลยล็อตนี้เป็นล็อตที่ได้ผลเยอะมากทุกคน นี่ดอกก็เยอะผลใหม่ก็เยอะ เขาไม่เขาโตเร็วมากนะคะ ทุกคนประมาณ3-4 วัน5 วันก็สุกแล้วอะน่าปลูกนะคะ ทุกคนเชอรี่แต่ว่า เขาจะ อยู่ไม่นานนะคะ ประมาณ3-4-5 วันเขาก็สุกสุกแล้วก็ร่วง นกกินแบบร่วงเต็มต้นเลยนะคะ ก็จะมี ช่วงที่ไม่มีผลอยู่ไม่นานนะคะ บางทีก็สัก2 สัปดาห์นี่เต็มที่ที่แบบว่า ผลจะไม่มี และตอนนี้นะคะ ทุกคนโอ้โห ผล แบบเต็มต้นมากเลยเดี๋ยวดูดอกเขาเนี่ย ดอกเขามีแล้วติดทุกดอกนะคะ ทุกคน น่าปลูกนะคะ ทุกคนใครที่แบบว่ามีลูกเล็กลูกอ่อน ลูกตัวน้อยที่ชอบกินผลไม้อะปลูกเชอรี่ไว้รอเลยค่ะ ทุกคน เพราะว่า ต้นไม่สูงแล้วก็ เด็กๆสามารถปีนป่ายได้ไม่มีหนามนะคะ แล้วก็ให้ผลดกเยอะมากค่ะทุกคน น่าปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้ให้ลูกหลานเขาเอาได้ขึ้น กินนะคะ เพราะว่าเชอรี่มีประโยชน์นะคะ มีวิตามินซีแล้วก็ ให้ผลผลิต ดีค่ะ ให้ลูกดกไม่เปรี้ยวจัดด้วยนะคะ ไม่เปรี้ยวจัด เห็นไหม โหยดก ดกมากเลยกิ่งนี้เดี๋ยวดูสิเนี่ย ดอกก็ดอก <laughs> โอ้ ดอกก็ดอก ผลก็ผลเต็มไปหมดเลยนะคะ ปลูกง่ายค่ะกิ่งละไม่กี่บาทเอง แล้วก็เอามาปลูกไว้แล้วก็ติดง่าย โตเร็วนะคะ ใครที่มีลูกๆหลานๆตัวน้อยๆอะ ธรรมดาของเด็กเน่ะเขาชอบปีนป่ายที่จะกินของเปรี้ยวๆนะคะ ทุกคน ปลูกเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้กิน เนี่ย ต้นเตี้ยติดดินนะคะ ทุกคน นี่ ค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูผลเชอรี่ค่ะ ขนาดเก็บแล้วเขาก็ยังแอบมามีลูกใหญ่ไม่ เมื่อวานยังหาไม่เจอเลยวันนี้สุกแล้ว วันนี้สุกแล้วเชอรี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ